โยโย่มันจะเล่น Kennen นะครับ Kennen skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Inspiration นะครับคิวตอนเราเป็น Unsealed Spellbook ส่วนสายรองเป็นสาย Domination นะครับ ดูโคม่าสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมตามันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> โอ้ยอปิกาจูไฟมาแล้ว โอ้โหตัวเล็กเกือบเท่ายูมิเลยนะท่าวิ่ง Kennen นี่มันท่าวิ่งนารูโตะนี่หว่ามาดูท่าว่า ชึบ หืมปลาดาวกระจาย ชิงชิงโอ้โหพ่นไฟด้วยโคตรเท่เลย <laughs> พ่นไฟแล้วก็จุดไฟตรงดาวกระจายอะอย่างเท่ เอ้ยโอ้โหไม่ตาย โอ้โหโอเคแฟตน่าเปลี่ยน Spellbook เป็น Ignite โอเคพลาดพลาด no fat no fat ไปไหน นี่แน่ Ignite เฮ้ย สวย อากาศแม่งกำลังตีลิฟต์อยู่จาวานได้ชาร์จดาวฟรี มาในสอนยาละ พร้อม โอเค เปิดโค้ดมาแล้ว โอเค สวย เฮ้ย อ๋อ โอ้ย วิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ยทำไมมันดึงถึงอะ What are you doing buddy โอเค น่าจะรอดเหรอ เฮ้ย ตาย เฮ้ย <laughs> โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย double kill ว่ะ <laughs> เจอพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ อุ้ย สวย คิววอลอ้อมุนโดมา ปุ๊บ อื้อหือ แฟดเลยอะไม่สนแล้วช่วยด้วย เฮล <laughs> ผมอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นโกดมาแล้วนะ เฮ้ย โอเค เอ้า หมูทิ้งทำไม โอเค <laughs> เฮ้ยใจเย็น มา อะไรอะ teleport มาแล้วเนี่ย โอ้โห ตันขนาดนี้ เอ้า มีคนอันติ เออ โอ้ย ผมลืมกดซอนย่าอะไรแม่งเลย ตายเลย ไม่เป็นไร เพื่อทีม ทีมเราชนะไฟละ มันเอาดิฟอยู่ปะวะ น่าจะ อุ้ย ชัวร์เลย เฮ้ย ใจเย็น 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 อย่าเพิ่ง อ๋อ ไม่มีแฟลชว่ะ ช่วยด้วย โอ้โห มุนโดแม่ง เลือดยังเต็มอยู่เลยอะ โอเค เฮ้ย แพ้ไฟเหรอวะเนี่ย เจ๋ง โอเค เทเลพอร์ตไปช่วยทันปะวะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเค Triple kill ฮ่าฮ่า ขอตัวหนึ่ง assist เยอะละ <laughs> ช่วยทันปะวะ วิ่งมานี่ โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่ไปละ ทีมเราเยื้อ ไม่กลับบ้าน เอาแล้ว เอาแล้ว เสียบอลลอนนะเนี่ย ตายหมดเลยทีมเรา เอาแล้ว ไฟกันแบบผมไม่อยู่อะ เซตก็ไม่อยู่ด้วย เฮ้ย ใครสา solo queue เซตเหรอวะเนี่ย ชิบหายละ เออ ทีมเราเริ่มเป๋แล้วอะ <laughs> ทีมไฟมันโหดจะตายมีไอเวิร์น เฮ้ย ได้ชาร์จดาวแล้ว ข้ามมันข้ามมันอย่ามัน ตีอินฮีฟรี โอ้โห คีปเยอะเกิน เอ้ย มินเนี่ยนลุมตีช่วยด้วย เฮ้ย ผมไม่รีบเปลี่ยนเป็นโกดเลยวะ มา จะไฟก็มา อืม no โอเค อ๋ออ๋อ เอลิสโคคุณสวย ช่วยด้วย <laughs> อย่าบอกนะว่ารอดอ่ะเฮ้ยใครจะวิ่งหนีเซตมีเดดแมนเพจวะเนี่ย โอเครอดอยู่ อย่าเพิ่งมานะเว้ย เอ้ย เฮ้ย อะไรตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน โอ้โห โอ้โหใครสาหายไปเลยโดนช็อตสตัน โอเค จบแล้วใครก็ได้เปิดที เฮ้ยเดี๋ยวมันดึงเขาบอก อุ้ย ละลายเลย ข้ามมัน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  โอเค จี จี เอส